เป็นข้อมูลจากสำนักวิจัยซูเปอร์โพลค่ะมีการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังบอกว่ามีความกังวลในเรื่องของการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่จากการรวมกลุ่มที่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นฝากฝั่งของอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะออกมาระบุว่าปลายเดือนกันยายนนี้คนไทย3ล้านคนจะได้รับวัคซีนเข็มที่3ค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงความคืบหน้าวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 3 ของประชาชนทั่วไปว่าอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้วัคซีนโควิด -19 มีมติให้เริ่มทำการฉีดในปลายเดือนกันยายนนี้ถึงเดือนตุลาคมส่วนจะเป็นวัคซีนชนิดไหนขึ้นอยู่กับสถานการณ์วัคซีนที่มีอยู่ณขณะนั้นโดยผู้ที่จะต้องรับวัคซีนเข็มที่ 3 มีประมาณ 3 ล้านคนทั่วประเทศ จากคำกล่าวของคุณหมอโอภาสค่ะเมื่อพิจารณาช่วงเวลาก็จะพบว่าเข็มที่ 3 เบื้องต้นน่าจะเป็นแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่วัคซีนทั้งสองนั้นมีปริมาณมากพอ ขณะที่ตัวเลข 3 ล้านคนของผู้ที่จะได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวค2เข็มมาไม่ต่ำกว่า ขออภัยค่ะมานานไม่ต่ำกว่า 3 เดือนแล้ว ทีนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามภาพรวมการฉีดวัคซีนของประเทศไทยกันบ้างนะคะจนถึงเมื่อวานนี้ข้อมูลจากหมอพร้อมรายงานว่าคนไทยได้รับวัคซีนแล้ว 31 ล้าน โดยเป็นเข็มที่ 1 นะคะกว่า 23 ล้านค่ะและเข็มที่ 2 กว่า 7 ล้าน ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูความกังวลของคนไทยในช่วงนี้ต่อสถานการณ์โควิด -19 กันบ้าง สำนักวิจัยซูเปอร์โพลได้มีการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจำนวน 1,141 ตัวอย่างก็มีการสำรวจไปในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา พบว่าประชาชนส่วนใหญ่หรือว่าร้อยละ 98.7 ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดโดยร้อยละ 78.9 นะคะเริ่มที่จะเรียนรู้และมีความเข้าใจสามารถปรับตัวตามวิถีใหม่อยู่ร่วมกับโควิด -19 ได้ดีมากขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าประชาชนร้อยละ 93.9 ต้องการให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการจัดหานำเข้าแล้วก็การกระจายวัคซีน ส่วนร้อยละ 93.1 ค่ะเห็นด้วยกับการขับเคลื่อนเปิดประเทศในพื้นที่นำร่องด้านเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว ร้อยละ 91.2 เชื่อว่ารัฐบาลจะสามารถนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้ในปริมาณที่เหมาะสมในปริมาณที่เพียงพอภายในปลายปีนี้ ร้อยละ 76.1 ค่ะบอกว่าเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ทำกิจกรรมการค้าธุรกิจรากฐานอย่างเช่นร้านอาหารแบบนั่งทานได้ร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านอาหารข้างถนนแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามประชาชนที่ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ค่ะหรือว่าร้อยละ 66.9 บอกว่ายังคงมีความกังวลต่อการกลับมาระบาดในระลอกใหม่ของสายพันธุ์ใหม่จากการรวมกลุ่มที่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม ส่วนร้อยละ 68.8 เริ่มมีความหวังจะก้าวต่อไปค่อนข้างมากนะคะถึงมากที่สุด และสุดท้ายค่ะร้อยละ 9.9 มีความหวังค่อนข้างน้อยถึงไม่มีเลยนี่ก็เป็นผลสำรวจนะคะจากความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนค่ะ
แสดงว่าประชาชนตอนนี้ก็ยังคงมีความหวังกับการดำเนินการมาตรการต่างๆของภาครัฐนะครับหวังว่าวัคซีนจะเข้ามาทันหวังว่าวัคซีนจะมีมากพอในช่วงปลายปีนี้
ค่ะ
แล้วก็คาดหวังจริงๆนะครับเรื่องนี้คือปลายปีเนี่ยก็คิดว่าคงจะเร่งฉีดวัคซีนและต้นปีหน้า สิ่งต่างๆมันจะกลับมาให้ได้สักประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ของเดิมที่เคยมีอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็มีความหวังเราก็ต้องยอมรับว่าภายใต้ความหวังก็มีความกังวลอยู่นะฮะสำหรับสถานการณ์ณวันนี้
ค่ะ